ที่ซ้อมมานานนะลูกพี่ซีบอกว่าซ้อมจนเสียงหายอะลูก
ที่ซ้อมมานานนม
เออ
<laughs> เสียงหายน่าจะน่าจะโดนเออร์ซูล่าขโมยไปครับ
อ่า
เอาไปแลกอะไรอ่ะ
แลกกับนั่นสิ แลกกับอะไรนะคิดไม่ทันคิดไม่ทันครับ
<laughs> เอาไปแลกอะไรมา
ค่ะแต่ว่าวันนี้ได้มาโชว์เต็มๆเป็นไงบ้างคะแบบสมความตั้งใจไหมเอ่ย
โอ้มากๆเลยครับรู้สึกว่าทำเต็มที่แล้วด้วยครับแล้วยิ่งได้ร้องกับพี่ลูกว่ากับพี่ลุลาด้วยซึ่งผมก็ชอบแล้วก็ฟังฟังเพลงของพี่ๆเขาทั้งสองคนมาตั้งแต่แบบเมื่อนานมามากแล้วครับโอ้นานนานแล้วครับทุกวันนี้ก็ยังติดตามอยู่ซึ่งรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเหมือนกันที่ได้มางานกาล่าเปิดตัวเอ่อ
เออ อืม เออ
Little Mermaid
เออ
ของทางดิสนีย์ในวันนี้ครับยังไงก็ขอบคุณทางดิสนีย์มากๆเลยนะครับที่เชิญผมมาในวันนี้เชิญให้มาร้องเพลงด้วยมาร่วมงานเปิดตัว
อย่างบนเวทีเมื่อกี้นุนิวก็แบบว่ามีความสุขมากกับการได้ร้องเพลงนี้
สม
มากๆเลยครับเพราะว่าชอบเพลงนี้ตั้งแต่ตั้งแต่แบบตั้งแต่ดูการ์ตูนตั้งแต่เด็ก
อืม
อ่า
แล้วครับใช่ที่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับเพราะว่าได้ร้องกับพี่ๆนักร้องแบบ
ระดับ
ตัวแม่
เออระดับดีว่าดีว่า
เออ
<laughs> ครับแล้วแบบรุ่นรุ่นใหญ่เลย
แต่คนชมเยอะหนูตั้งแต่ cover แล้วว่าหนูร้องเพลงเพราะเพราะยิ่งแบบฟังจริงแบบเป็นไงบ้างคะวันนี้แบบ
อ๋อ ก็ชอบเพลงนี้มากจนเอ่อได้ไป cover ด้วยครับใช่
อืม
ล่าสุดก็เพิ่งปล่อยไปประมาณห้าหกวันครับ
อ่า
อ่าเป็นไงบ้างคะยอดวงยอด
ใช่
ยอดยอดวิว
วิวคนชมเยอะนะ
โอ้
แฟนบอกเหมือนแอลเรียกเข้าสิงเลย
เหมือนแอเรียลเข้าสิงเห็นพี่ๆเขียนพาดหัวข่าวอยู่ครับ
เออ เออ
ลูกนิวนึกว่าแอเรียลเข้าสิง
เออ
ก็เฮียเขาฟ้องไงว่าเอะอะเราก็ซ้อมตลอด
เห็นแล้วก็ โอ้
เราจะเป็นเงือกให้ได้เลยพี่ซีบอก
เลยแบบเพลงเนี้ยเราจะเป็นเงือกให้ได้เลย
ใช่ครับช่วงที่แบบใกล้จะอัดใกล้จะถ่ายอ่า cover เนี่ยก็ซ้อมร้องทุกวันเลยครับแล้วก็
อืม เออ
ร้องอยู่กับเฮียนั่นแหละครับก็หอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้ย
ใช้คำว่าเปล่งดีกว่าเปล่ง
โหยหวนไปเรื่อยๆเอาเพลง
เปล่งดีกว่าลูก
เสียง
ใช้พลังใช้
โหยหวนไปเรื่อยๆครับ
ใช้พลัง
พลัง
เออ
แล้วเฮียเฮียว่าไงคะจากรำคาญแล้วก็เป็นน่ารักเลย
ก็รำคาญไหมไม่รู้ครับแต่ว่าอยากร้องให้ฟัง
เออ
เออ
แต่ไม่รำคาญหรอก
หรือว่าพอเราเราฝึกซ้อมเยอะเราเสียงเราเลยหายหายมามาหายหาย
เออ
นั่นสิครับไม่รู้ว่าร้องเยอะไปเลยหายหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มกลับมาดีมากๆแล้วครับ
เออตอนอ่ะตอนนี้สุขภาพเสียงเราเป็นยังไงบ้าง
เออ
โอ้อย่างก่อนหน้านี้ที่บอกว่าประมาณเอ่อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้น่าจะประมาณเก้าสิบแปดแล้วครับ
โอ
อีก
อีก
้
สองเปอร์เซ็นต์มันไปอยู่ไหนอะ
นิดเดียว อยู่ไหนไม่รู้เขาอยู่ที่เออร์ซูล่ามั้ง
สุดแล้วเอาไป
ครับ
เออ
อ่า
จริงๆพอพอมันเป็นอย่างนี้หมอคุณหมอเตือนไหมวิธีการออกเสียงหรือวิธีการใช้เสียงยังไงบ้างไม่ให้มันกลับไปเป็นอีหลอบเดิม
อืมจริงๆคุณหมอแค่บอกว่าไม่ทานของทอดของมันครับแล้วก็งดใช้เสียงงดงดใช้เสียงดังๆครับ
อืม อืมแล้วนุ่นนิ
มัน
ใช่
วเชื่อคุณหมอไหม
ยากสำหรับ
ก็ไม่
ของทอดของมันน่ะนุ่นนิวเชื่อคุณหมอไหม
เออมันยากสำหรับนุนิวปะ กินของทอดของมันที่หมอห้ามอย่างเงี้ย
ทำไม่ได้ครับ
ไม่บางทีพี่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 เขาเอาของของมาฝากอะไรเงี้ย
<laughs> ทำไม่ได้หรอกครับ ใช่ก็มีครับแล้วก็แบบเอ่อชอบชอบกินของทอดอยู่แล้วด้วยครับ
เออมันขาดไม่ได้อะเนาะ
ก็เลย
ใช่ขาดไม่ได้
เออเออเออ
แล้วลดปริมาณแทนใช่ไหมล่ะ
พยายามลดอยู่
โอ้โห
เพราะว่าถ้ากินเยอะเดี๋ยวน้ำหนักขึ้นด้วยครับ
อืม นุนิวกลัวไหมว่าเดี๋ยวมันจะอาการมันจะกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
อืม จริงๆก็กลัวเหมือนกันครับแต่ครั้งนั้นรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะแบบเราพักผ่อนน้อยนิดหน่อยพักผ่อนน้อยด้วยแล้วก็เจออากาศเปลี่ยนบ่อยด้วยครับเลยแบบเป็นหนักขนาดนั้นครับแต่คิดว่าถ้าเกิดว่าไม่เจออะไรหนักจริงๆคิดว่าไม่น่าจะเป็นอีกแล้วล่ะ
แต่แต่มันไม่เรื้อรังไปถึง
เส้นเสียงอะไรอย่างงี้
ต่อไปใช่ไหม
อ๋อคิดว่าไม่ไม่ถึงครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มเริ่มกลับมารู้สึกว่าเริ่มมั่นใจขึ้นเยอะแล้วครับ
ใช่ไหม อืม อืม แต่หลังจากนี้เราก็รู้วิธีถนอมเสียงตัวเองแล้วเนาะ ว่าแบบควร
ครับ
แล้วต้องมันต้องทำยังไงเพราะเมื่อกี้เราบอกว่าห้ามตะโกนเราไปตะโกนช่วงไหนลูก
ควรจะอยู่
ก็ถ้าจะตะโกนก็ตะโกนร้องเพลงนี่แหละ
โอ้โห
เอ อ
เฮียมีดุไหมคะกับการแบบว่าแบบ โหมงานหนักอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่ค่อยฟังอะไรอย่างเงี้ยเฮียดุบ้างปะ
อ๋อดุเรื่องเรื่องอะไรนะครับ
ดูแบบว่าเออ
ดุเรื่องแบบว่าให้รักษา
โหเรื่อง
อย่า
อ๋
สุขภาพ
อย่าฝืนอย่า
อย่าร้องเยอะอะไร
อ
อย่าร้องเยอะอย่าตะโกนเยอะ
อย่างเงี้ยอย่ากินเยอะ
อ๋อ
เออ
กินเยอะเฮียไม่บ่นครับกินเยอะเฮียให้กินส่วนร้องเยอะเฮียก็ไม่ว่าครับเฮียมา
เออ เออ
เออ
ร้องด้วยด้วยซ้ำครับบางที
โอ้
ผมโหยหวนอยู่เฮียก็จะมาโอ้ด้วย
เออกวนฟิวกวนมากกว่าเหรอ
มามามากวนมากกว่า
เออ
อ๋อ
ด้วย อ๋อ ก็แนะนำอะไรไหมล่ะครับส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อเป็นห่วงมากกว่า ใช่ไม่อยากให้ ก็เฮียพอเห็นผมไม่มีเสียงร้องเพลงไม่ได้ก็ ก็น่าจะแบบผมก็ไม่มีความสุขเฮียก็น่าจะไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่
อย่างพอย้อนกลับไปตอนที่เสียงมันหายนุนิวใจแป้วไหมว่ากลัวจะกลับมาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือกลัวจะไม่กลับมาแบบร้องเพราะเป็นไงบ้าง
มากๆเลยครับรู้สึกแบบวันนั้นที่หายไปก็คือเครียด
เออ
เครียดมากๆเลยครับว่าโอ้จะทำยังไงดีแล้วถ้ามันกลับมาไม่เหมือนเดิมล่ะเราจะร้องเพลงได้เหมือนเดิมไหมอย่างเงี้ยครับแต่ก็พยายามไม่ร้องช่วงนั้นก็ไม่ได้ร้องเพลงเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าร้องแล้วกลัวมันจะยิ่งหนักกว่าเดิมครับก็เลยหยุดร้องไปเลยวันนั้นก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ครับ
เออ อืม อืม
มาส่งผลกับงานไหมในช่วงที่ต้องพักเสียงไปพักหนึ่ง
ก็ส่งผลอยู่ครับรู้สึกว่ามันทำให้ผมไม่ค่อยมั่นใจเวลาจะแบบไปร้องเพลงตามงาน
ทำให้เราขาดความมั่นใจไปเลยเหรอ
ใช่ครับขาดความมั่นใจเลย
อ่าเออ
แล้วเรียกเรียกความมั่นแล้วเรียกความมั่นใจกลับมาได้ยังไงคะ
เรียกความมั่นใจกลับมาได้ยังไงก็ แฟนๆแหละครับ
อืม
แฟนๆแล้วก็เฮียด้วยแล้วก็คนใกล้ตัวด้วยอย่างแฟนๆอย่างเงี้ยถึงผมจะเสียงหายหรือว่าร้องเพี้ยนหรืออะไรเขาไม่เคยว่าเลยครับเขามีแต่จะบอกว่าเขามีแต่จะบอกเชียร์ว่าหนูเก่งมากใช่ทุกคนแบบคอย
เออ
cheer up ตลอดตรงเนี้ยรู้สึกว่าทำให้ผมมั่นใจขึ้นเยอะมากๆเลยครับ
หนูใครว่าหนูร้องเพี้ยนน่ะ ไม่ใครว่าถ้าหนูร้องเพี้ยน
เออหนูร้องดีมาก
หนู
เออถ้าหนูร้อง
เลยนะ
ร้องดี
เพี้ยนคนอื่นก็คือค่อมคีย์เลยนะ
อุ้ยจริงๆมีเพี้ยนอยู่เหมือนกันนะครับ
เอออย่างพอเนี้ยอะพอเสียงมันกลับมาเราจะมีตั้งใจจะออกเป็นอัลบั้มเลยมาเพราะ
ค่ะ
cover กันแล้วหลายซิงเกิลกันแล้วเรา
อ๋อ cover ไปหลายเพลงแล้วครับแล้วก็มีเพลง
ใช่
โอ เอส ที ก็หลายเพลงแล้วตอนนี้มีซิ
อืม
ซิงเกิล ซิงเกิลเดี่ยวใกล้จะมาแล้วครับ
อืม
ก็เร็วๆนี้ไหม
ใช่
เร็วๆนี้นะ
คะหรือว่าตอนไหน
และอ๋อใบแอบใบว่าเป็นเดือนสำคัญของผมครับ
วันเกิดใดๆไม่ไม่รู้
ยังไม่บอกครับเป็นใบแค่เดือนสำคัญครับแต่ว่าใกล้มาแล้ว
อ่า
อ่า
โอเค
โอเค
เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันอีก
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะลูก
พรุ่งนี้ก็เจอ
เดี๋ยวก็เจออีก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เจอคู่เฮีย
อ่ะหนู insert insert ก่อนลูกอ่ะ
จะให้หนูโชว์ร้องก็เกรงใจอ่ะ
แปดค่ะพี่อ่านแปดค่ะ
นุนิวกล้องนี้ค่ะนุนิ
แปดโทรศัพท์พี่อ่าน
ทำให้น้องดีขึ้นทำให้น้อง
วหนึ่งสองสาม
สวยไงคะนะ
ภาพมันจะสวยขึ้น
ยังไม่ได้ ให้น้องร้องเพลง
เออโชว์เสียงนิดนึงโชว์เสียงนิดนึง
เออนุนิวขอฝั่งนี้หน่อย
นุ่นนิวนุ่นนิว นุ่นนิวมองตรงมองกลางลูก
เออ
อ่ะฝั่งนี้ด้วยลูก
เสียงแบบนี้เลย
อ่ะนุ่นนิวหันมาทางพี่หน่อย
อันนี้ก็เอ อ
อ่า
จะถ่ายรูปด้วยเหลือด้วย
นุนิวลูก
นุ่นนิวหมุนหมุน
นุนิวกล้องนี้ลูก
หยุดนะ
นุนิวหนึ่งสองสาม เอ๊ะขอบคุณค่ะ
ได้จ้า นิว
เสร็จยังฝั่งนั้นอ่ะอ่ะนุ่นนิวขยับมากล้องพี่ค่ะลูก
นิวกล้อง นิวกล้องใหญ่บนหัวพี่ลูก เออ
นุนิว
เออ เงือกน้อยเงือกน้อยเงือกน้อย เงือกน้อย
การตลองท้องปีกันนี้
แล้วถ้าเราทำท่านี้บ้างอ่ะ
อ่ะกล้องที่มีไฟน้องนิวหนึ่งสองทีนะลูกหนึ่งสอง
ได้ไหมอ่ะลองดิ
อันนู้นนิวค้างไว้นะลูกค้างไว้ค้างไว้เออค้างไว้เออค้างไว้อ่ะเปลี่ยนอันนู้นนิวอันนู้นนิวอีกลูกนึง
ไม่ได้เลย
อ่าแป๊บนึงัค่ะอ่าอ่ากล้องพี่กล้องพี่อ่าเออเออเออเอาขึ้นเอาขึ้นแก้มเอาขึ้นแก้มเอาขึ้นแก้มเออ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 
เออน่าร กลูก เออ
อ่ะหนูเหลือบมาพี่สองวิหนึ่งสอง
เออ
เอ
เย่
แค่ขยับตาก็ไม่ใช่ก็ว่าเหลือบหรอ
อ ขยับตา
ครับผม
อันนี้การจะลอง
การตะลอง
สองปีบอยู่นู่น
อ๋อ
กูตกใจจริงหอยไปเงี้ย นุ่มกูตกใจจริงๆ
โอ้ดูดีแม่
อ๋อน้องน่ารัก
น้องน่าร
ลองไหมตกอ่ะตกลั
มาก
ก
องอ่ะนุ่นนี่ลองไหมลูก
น้องโชว์หน่อยได้ไหมลูก
ครับ
อ่ะอันเงียบๆค่ะน้องจะโชว์เพลงอ่ะน้องอะไรสิค่ะ
อันนี้จะร้องเพลงให้ฟังทุก
อันไหนดีครับ
เมื่อกี้เพลงเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้
คน
ท่อนไหนดีครับ เอ่อ
หรือจะเอาเพลงที่เราปล่อยมาล่าสุด
เอาแอเรียลนี่
ก็แอเรียลนี่แหละครับ
เออก็คือใบเดียวกัน
อันนี้อันนี้อันนี้มาอันนี้มา
ท่อนไหนดีนะภาษาไทยละกันครับ
เออ
เอ่อ ที่คนเดินเหินวิ่งเพลินกันไปสุขใจในแสงตะวันจากเบื้องบน เที่ยวเพลินเดินเล่น
ไม่ได้
ขอเป็นเช่นคน อยู่บนโลกงาม
ขออีกรอบ
อ่ะตบมือค่ะ
อ้าว ฝั่งนี้
อ้าว
เอาไปฝั่งนี้
ไม่ยอม
เออ
อ่ะร้องไปเลยร้องไปเลย
หนึ่งสองสามลูก
ร้องเอ๊ะเมื่อกี้ขึ้นว่ายังไงนะครับ
อะไรนะอะไรขึ้นเบื้องบนเบื้อง
เปลี่ยนท่อนก็ได้จะได้ไม่ซ้ำกัน
ที่จำได้เลยคือเวทมนต์
บน
เปลี่ยนท่อนเอ่อ
อ่านุนี่ว่าหนึ่งสองสาม
อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน
จากกรีนไปสิเราไปยืนอยู่เฉยนี่ไงได้เลย
อยากจะยนยิน
ต้องอินเสิร์ตแอลเดียว
บนเป็นดอกอย่างไรเนาะเดินเคลียร์คลอบนสอง
เอา
เรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ เท้า สะบัดครีบคงไม่ไกลเกินว่า
เขามีเต้นด้วยอ่ะพี่ตี
คงจะมีเท้าไว้โดด
เพลงไม่ได้เต้น
นี่ไงเขา
เด่นบน
เพลงมันว่าย
โยก
เขา
น้ำ
เดินตัวเบาบนพื้น คำว่าอะไรนะ
ถนนไงลูก
ถนน
อ่ะทำไมมีบทพูดด้วยอ่ะของแม่
หยุดเดี๋ยวนี้
มีบทพูด
มีบทพูดเขามีเต้นด้วยอ่ะ
ฝั่งนี้ยาวกว่า
ยาวยาวเลย
ฝั่งนี้มีเอะด้วย
แต่ฝั่งนี้มีแอเรียล
เออ
อ๋อตรงกลางหนึ่งท่อน
อ๋อ
น้องนิวอย่าลืมไปพบหมอนะเพราะว่าเส้นเสียงต้องพบหมอแล้วล่ะ
งั้น
เอออ่ะ
ตรงกลางอีกหนึ่งท่อนเอ่อ
ไงหนึ่งท่อน
เอ่อมา เอออ๋อ เอาท่อนใกล้ๆจบแล้วกันครับ
เออ
หรือว่าจะอยากได้แบบยาวครับ
ท่อน ท่อนจบอ่ะท่อนจบ
โอ้
เอาพี่เอาพี่ก็ฟ้องไม่ได้อ่ะ
ท่อนจบ
อ๋ออ๋อโอ้ยยังไงก็น้อยอยู่แล้วครับ
เฮ้ย
อยู่แล้ว
อืม ได้เรียนดุจดังมนุษย์คงจะเพลิน เผชิญกับคำถามที่อยู่ อะเดอเดอเดออะไรคือไฟและใหญ่มันจึงเรียกอะไร ร้อน จะอ่าภาษาอังกฤษแล้วกันครับลืมเนื้อภาษาไทยนะ ฮะ Burn When's it my turn? Wouldn't I love love to explore that shore of above? เอาดีแล้วกัน อุ้ยมีกองเชียร์ด้วย
เออ
พี่ชอบในความจริงจังด้วยขอบคุณมากครับนุ
แต่ลืมเนื้อภาษาไทย
ขอบคุณนะคะ
นิว
ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
เจริญเจริญนะ
เจริญเจริญนะลูก
พอแล้วค่ะ แอมมาแอม
มาน้องไปเลย
มา
อ่ะนิวเสร็จแล้ว
น้องนิวเสร็จแล
ขอบคุณนี่พรุ่งนี้เจอกัน้ลูก
วเจอกัน
พรุ่งนี้เจอกัน
เจริญเจริญนะลูก
เจริญเจริญนะลูก
หนูระวังสะดุด
เจริญเจริญนะลูก
สะดุดเดี๋ยวสะดุดเดี๋ยวสะดุด
เจอกัน
ด้วยแล้ว
มั่งมี